OL เจรจาดึงอักเซล ดีซาซี่กองหลังชาวฝรั่งเศสของเชลซีในตลาดหน้าหนาวนี้ ผู้บริหารของโอลิมปิกลียงกำลังมองหากองหลังตัวกลางเข้ามาเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้ เพื่อทดแทนการขาดหายไปของมูซานิอาคาเต้และคลินตันมาตาที่ต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์และได้มีการติดต่อทาบทามอักเซล ดีซาซี่กองหลังชาวฝรั่งเศสของเชลซีซึ่งถูกต้นสังกัดจับแยกซ้อมอยู่ในเวลานี้ OL กำลังประสบปัญหาครั้งใหญ่เมื่อกองหลังตัวกลางตัวหลักทั้งสองราย ทั้งคลินตันมาตาและมูซานิอาคาเต้จะเข้าร่วมการแข่งขันแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ซึ่งกำลังจะเปิดฉากขึ้นระหว่างวันที่ 21 ธันวาคมถึง 18 มกราคมนี้ การขาดหายไปของคู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริงทำให้ทีมของเปาโลฟอนเซกามีความเร่งด่วนที่จะเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะมกราคมนี้ โดยนอกเหนือจากการยืมตัวเอนดริกมาเสริมแนวรุกแล้ว ผู้บริหารของลียงกำลังพิจารณาหลายทางเลือกในการหากองหลังตัวกลางที่สามารถลงเล่นเป็นตัวจริงได้ทันที ด้วยเหตุนี้สโมสรจึงได้มีการติดต่อกับอักเซล ดีซาซี่กองหลังของเชลซีมาเป็นเวลาหลายวัน นักเตะในวัย 27 ปีรายนี้ มีสัญญากับสโมสรถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2029 ถูกตัดออกจากทีมชุดหลักของสิงห์บลูส์โดยสิ้นเชิง และเจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธแนวคิดที่จะย้ายมาเล่นแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลรวมถึงสโมสรเชลซีก็เปิดรับเรื่องนี้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า OL จะดำเนินการในดีลนี้อย่างจริงจังหรือไม่ เนื่องจากสภาพความฟิตของอดีตนักเตะโมนาโกรายนี้ที่ยังไม่ได้ลงเล่นกับเชลซีเลยในฤดูกาลนี้ มีความเป็นไปได้ว่าดิซาซี่อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตกลับขึ้นมา ในขณะที่ฟอนเซกาต้องการผู้เล่นที่สามารถสร้างผลงานได้ทันที สเปอร์แมนยูร่วมวงล่านิวสันอังกูโลปีกดาวรุ่งเอกวาดอร์